ฮวงจุ้ยเบญจธาตุค่ะช่วง2แล้วนะคะยังคงอยู่กับดิฉันปิยฉัตรกรุณานนท์นะคะแล้วก็อาจารย์สุรัตพงศ์สุวรรณรัตน์นะคะท่านเป็นผู้อำนวยการสถาบันอนุรักษ์โหราศาสตร์และฮวงจุ้ยและอดีตอุปนายกสมาคมโหรแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์นะคะใครที่อยากจะเรียนเชิญอาจารย์ไปดูฮวงจุ้ยให้นะคะก็สามารถติดต่อได้โดยตรงค่ะหมายเลขโทรศัพท์นะคะโทรมาได้สดๆตอนนี้นะคะ2หมายเลข 0897648448 และ 0850202333 นะคะสนทนากันต่อค่ะอาจารย์ขาช่วงนี้เดี๋ยวอาจารย์จะพาไปดู
ครับ
บ้านหลังหนึ่งนะคะอาจจะไม่ได้เรียกว่าบ้านอาจจะเป็นคฤหาสน์ก็ว่าได้
ครับ ใหญ่กว่าคฤหาสน์อีก
อย่างนั้นเลยนะคะที่จังหวัดจันทบุรี
เขา ครับอาจารย์ดูตั้งแต่พื้นฐาน
เอาที่ดินเปล่าเลยใช่ไหม
ครับรถที่ตรงนี้มีพลังที่ดีด้วยเหมาะกับทำออฟฟิศ นะครับออฟฟิศควรเป็นลักษณะแบบไหนนะครับตู้เซฟอยู่ตรงไหนบ้างท่านผู้ชมตามไปดูนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับท่านผู้ชมครับนี่อาจารย์อยู่ที่จันทบุรีนะครับเป็นที่พักของลูกๆของคุณอาทิตย์ทั้งหลายนะฮะเป็นบ้านพักซึ่งอาจารย์เคยมาดูให้ปีที่แล้วนะครับ หลังบ้านอยู่ที่ 130 ถึง 150 องศา ซึ่งเป็นองศาที่มีโชคลาภมากๆในยุคนี้นะครับน้ำตรงนี้ก็ปลอดภัยไปเป็นสระว่ายน้ำมีอะไรบ้างท่านผู้ชมตามผมมานะครับ ตรงนี้ต้องเรียบๆนะฮะอย่ามีอะไรแหลมๆขรุขระขรุขระไม่เอานะต้องเรียบเสมอ นะครับ
บันไดสามขั้นถูกต้อง
สำคัญดีแล้วฮะดีแล้วครับ เข้ามา
เจอห้องพระก่อน
เจออะไรบ้าง
เจอที่จะตั้ง อะไรนะ
ลูกเทพ
องค์พระพิฆเนศองค์เทพ
เจอคานพอดีเลยต้องไม่เจอคาน
ไม่ใส่
ก็นี่ไงในห้องพักอยู่แล้วนี่
ไม่ได้ตรงนี้คือจุดหลักเปิดเข้ามานะครับเจอคานพอดีเลย <laughs> แก้ไม่ได้ <laughs> ใส่โคมไฟคริสตัลที่เป็นเพชร
โอเค
อาร์ตเขียนเลยใส่โคมไฟทุกท่าน
ในหลวงพ่อละห้าอยู่ซ้ายขวาพอดี
ครับ
พ่อละห้าอยู่นี่ในหลวงอยู่นี่
โอเคฮะ
ในหลวงพระรอ
ย้ายตรงอาคารนะ
ครับ
ตรงคานเอาดอกไม้ตั้งไว้ก็ได้
อ๋อตรงคายดอกไม้ตั้ง
ตรงคานเนี่ยโคมไฟดอกไม้ได้หมดนะครับแล้วฝั่งนี้มีห้องน้ำไหมข้างบน
ห้องน้ำอยู่ที่เดียวกัน
อยู่ ห้องน้ำอยู่
ที่เดียวกันหมดนะ
ครับ
นอนตรงไหน
ต่อตรงนี้หัวเตียงไปทางโน้น
เราตรงนี้หัวเตียง
ถูกต้องเจอคานพอดีเลยนะ
ไม่ได้เจอฮะอยู่ในอยู่พอดี
<laughs>
มีเวิร์กผนังนี้ใช่ไหม
อาจารย์บอกตอนแรกอาจารย์บอกให้หันหัว
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
ก็เลยทำตามที่บอก
ดีมากแล้วคุณทำอะไร
กระจกค่ะอาจารย์
กระจก
หน้าต่าง
หน้าต่าง
ครับ
หน้าต่างค่ะ
ดีครับห้องน้ำอยู่ไหนครับ
ห้องน้ำอยู่ตรงนู้นค่ะ
ที่เดียวกันหมดเลยใช่ไหม
ครับ
น่าจะบนล่างตรงกัน
ข้างบนข้างล่างตรงกัน
จริงๆให้องค์นี้ได้มั้ง
ตรงเนี้ยเหรอ
ใช่ค่ะห้องน้ำยังไม่ได้ก่อค่ะรออาจารย์ก่อนค่ะ
สุดยอดลงลำมันต่ำ
ครับ
ทำอาคารให้เป็นสี่เหลี่ยม ตรงไหนแหว่งหายไปสมมติตรงนี้แหว่งหายไปนะครับตรงนี้เพิ่มคมไฟตัดตรงนี้ตัดตรงนี้มาเพิ่มคมไฟ
จบ
นึกภาพออกไหม
นึกออกก็คือเติมให้เต็ม
เติมให้เต็ม
เดี๋ยวผมวาดประมาณนี้
อาจารย์ตอนนี้ห้องเก็บสมบัติครับได้ไหม
พ่อจ๋าตรงนี้เติมไฟตรงไหนอาจารย์อ๋อนี่พ่อ
ติดห้องน้ำไม่ค่อยดี
ไม่ดีใช่ไหมฮะ
หัวเตียงอะดีแล้ว
โอเค
แล้วตรงนี้ทำไงอาจารย์หนูต้องทำไง
เสื้อผ้าสิ
อืมโอเค
ทำอะไรใช่ไหม
ตู้เสื้อผ้าได้
แล้วที่เก็บสมบัติหนูจะไว้ตรงไหนคะอาจารย์
ตรงนี้ย้ายก่อนเป็นประตูห้องน้ำห้องน้ำอยู่ฝั่งนี้
ถูกต้องค่ะ
ครับ
ถือไปหน่อยถือไปทางเดิน
อันนี้เป็นทางเดินถูกต้องอาจารย์ตรงนี้
อืม
วางข้าวของได้
ใช่ตรงนี้เป็นที่ล้างหน้า
ไม่ใช่ไม่ได้
ไม่เอา
ไม่เอาอ๋อ
อ๋อตอนห้องน้ำก็อยู่ฝั่งนี้
ที่วางของ
อ๋อ
วางของอะไรก็ได้
อ๋อวางของอะไรก็ได้ห้ามแล้วห้องนี้หนูจะต้อง
เจาะรูเจาะอะไรต่างไหมเจาะช่อง
ตู้เซฟ ไม่ต้องเจาะ
ทึบๆอย่างนี้ใช่ไหมคะอาจารย์
ทึบไม่เคยดี ทึบเหมาะเป็นห้องเก็บของ
ครับ
อ๋อค่ะ
ไม่ให้สมบัติ
ครับ
ค่ะ
นะครับสมบัติเมเทต้องมีแสงสว่างล็อกบล็อกแก้ว
อืมครับ
คือหนูตั้งใจจะใส่รอบบนอยู่แล้วค่ะอาจารย์
ให้สว่างไว้
ค่ะ
อาจจะมีช่องรูอากาศต้องมีหน้าต่าง
ครับ
ช่องรูอากาศหายใจ เซฟอยู่นี่1 2เป็นหลัก
เซฟอยู่ฝั่งนู้นเป็นหลัก
ฝั่งนี้ สองฝั่งนี้ดีหมดสองฝั่งนี้เจ๊ง
อ๋อห้ามฝั่งโน้นฝั่งโน้นฝั่งนี้ห้าม
โอเค โอเค
ฝั่งนี้ดี
ทางเส้นทาง
ค่ะ
เข้าใจนะ ตรงนี้ออฟฟิศได้ไหม
ได้ได้ได้
ถ้าบันไดทางขึ้น ถ้าตรงนี้เป็นออฟฟิศมีพนักงานนั่งไม่พอตรงนี้คือโต๊ะเจกันดอกไม้ขวาง ตั้งบันไดไว้ นั่งตรงนี้เลยนั่งแถวนี้เลย
ดีมากมาก
ได้มีห้องไหมล่ะ
มีฮะตัวนี้ก็มี
เดี๋ยวก็อยู่กันเยอะพ่อ
เออ
เยอะแค่ไหนแล้ว
อันนี้ไปออกห้องออกกำลังกาย
อะไรนะพ่ออะไรนะเขาพูดว่าไงนะ ไม่ได้
ห้องผู้จัดการ
ห้องนี้ห้องผู้จัดการเลยเหรออาจารย์
เรานั่งก็ได้
โอ้
ลูก
ช่องนี้ไม่เอาปิดทิ้งให้หมด นั่งตรงนี้เลย ไอ้ห้องน้ำหมดเนี่ย
ใช่ค่ะ
ห้องน้ำครับ <laughs>
งั้นก็ทำอะไรปิดนี่เป็นห้องผู้จัดการไปเลย
ครับ
ไม่เห็นห้องน้ำ
ตอนแรกกะว่าห้องนี้เป็นห้องออกกำลังกาย
ทำงานเถอะห้องก็นั่งทำงาน
อ๋อทำงานดีใช่ไหมฮะ
อ๋อค่ะค่ะ
ต้องหันหน้ามาทางนี้ด้วย
ลูกๆนั่งใช่
แล้วห้องน้ำจะเอาออกหรือยังไงอาจารย์
คือเรากั้นห้องก็ได้อย่าถ้าสมมติที่ ห้องน้ำใช้ยัง
ห้องน้ำยังไม่ใช้
คนงานใช้ยังล่ะ
ยัง
ยังไม่มียังเพิ่งแค่ก่ออาจารย์เพิ่งก่ออิฐขึ้นมาเอง
รอจานอย่างเดียว
ขออาจารย์บอกอย่างเดียว
กลัวจานสั่งย้ายเลยไม่
ไม่ทำอะไรเลย
จะได้
โอเคหรือเป็นออฟฟิศไปเลยห้องนี้
อ่างั้นโอเคแล้ว
หรือห้องนี้ก็ได้แล้วแต่เราสะดวกอันไหนเรา
ห้องนี้เป็นที่ตั้งใจไว้ก็คือห้องทานข้าว รวม
หาจุดหาเงินก่อน
หาจุดหาเงินก่อน
หาเงินสำคัญ
อ่าค่ะค่ะ
ตรงนี้กับข้างนอกก็ได้ทำที่ทำงานน่ะ ได้ไหมหนุ่ม บ้านนี้ดีมหาดีเลย
ดีมหาดีเลยครับ
ดีมหาดีเลยใช่ไหมดีกว่าโรงแรมอีก
ใช่ดีกว่าโรงแรม
อืม
ทิศทางเดียวที่ผมตั้งศาลให้แล้วแหละ
ครับ
ค่ะอืม
ดี
นี่นะคะก็เป็นบ้านหลังหนึ่งนะคะที่อาจารย์ไปดูมาเนี่ยนะคะอาจารย์ดูตั้งแต่เริ่มต้นเป็นที่ดินเปล่าก่อนเลยแล้วเขาก็จะมีการปลูกคฤหาสน์ที่ว่านี้
ใช่ครับ ครับ
นะคะแล้วก็กำลังอยู่ระหว่างการก่อสร้างกันอยู่เนี่ยนะคะ
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ มีจุดไหนที่สามารถนำไปใช้ได้เลยเมื่อดูแล้วค่ะอาจารย์อย่างเช่นตำแหน่งของตู้เซฟห้องน้ำอะไรต่างๆเนี่ยค่ะอาจารย์
คือจุดดีของเขาคือหนึ่งทางทิศทางเขาดีเยี่ยม
อืม อืม
ในยุคนี้
ค่ะ
นะครับ โปร่งสูงโล่งอากาศถ่ายเทสว่างเพียงพอ
อืม อืม
อันนี้ถือว่าฮวงจุ้ยที่ดีข้างหน้าก็ดี
อืม ค่ะค่ะ
นะครับสำคัญทำการค้าได้ทำการค้าไม่ได้อยู่ที่ความสามารถเราด้วยไม่ใช่ฮวงจุ้ยอย่างเดียว
อืม อาใช่
ความสามารถต้องตามมาติดๆตรงนี้คือรับรองทำอะไรก็สำเร็จ
อืมเหมือนกับมีพื้นฐานดีอยู่แล้วเนี่ยนะคะตามหลักฮวงจุ้ยนี่นะคะอะ
ใช่ครับ พื้นฐานดีทำอย่างอื่นก็ดีตามนะครับ
ใช่ๆได้ค่ะเอาละค่ะคุณผู้ชมคะนี่เป็นตัวอย่างนะคะเดี๋ยวยังมีกันอีกเนี่ยนะคะทุกสัปดาห์เราก็จะให้อาจารย์สุรัตนพงศ์นี่นะคะนำเรื่องราวที่อาจารย์ได้ไปดูฮวงจุ้ยมาเนี่ยนะจะได้เห็นภาพกันชัดๆนะคะแต่ว่าตอนนี้พักกันแป๊บหนึ่งค่ะเดี๋ยวกลับมาช่วงสุดท้ายของรายการฮวงจุ้ยเบญจธาตุนะคะ
ครับ ครับ มีอะไรสดๆโทรมาตอนนี้เลยครับ
ได้ค่ะ2หมายเลขย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ 089-764-8448 และ 085-020-2333 ค่ะ
ทุกปัญหาโทรได้หมดครับ
ค่ะ